พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 9 นาฬิกา เศษๆนะฮะ 9 นาฬิกา30 นาทีแหละ แล้วก็ พบกันนะครับทุกวัน เสาร์ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา 9 นาฬิกาทันทีวันนี้นะครับวันนี้ ตรงกับ2 ตุลา 2568 นะครับนะ ก็ ผมเห็นแล้วตอนนี้นะมันมาเร็วจะไปเร็วหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มีกำหนดไปแล้วล่ะ คุณชัยชนก นี่รัฐมนตรีนะ รัฐมนตรีชัยชนกชิดชอบนะ โดนเขาแล้ว ครับนะ ก็ ผมว่านะ เกมมาเพราะดวงหรือมาเพราะ ชื่อสกุลนะครับหรือมาเพราะบารมีพ่อนะครับนะแล้วแต่ วันนี้จะ ดวงก็ดีนะแต่มันจะดูชื่อนะ เพราะชื่อกับนามสกุลนี่เป็นตัวบอกเหตุนะครับนะ หมายถึงว่าคนเราเนี่ย ดวงเกิดมาดีแล้วนะ แต่ตัวที่เปลี่ยนให้ดีมั่งไม่ดีมั่งก็คือ ชื่อสกุลครับนะ ชื่อชัยชนกเนี่ย ถอได้เลข27นะครับนะ ก็ถือเป็นเลขดีนะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับส่งเสริม ทำให้การเรียนการต่างๆเรียนอังกฤษด้วยเนี่ย การงานก็โอเคนะมาเล่นการเมืองก็สำเร็จ ประสบความสำเร็จแล้วนี่ตอนนี้ประสบความสำเร็จเป็นรัฐมนตรีแล้วนะ ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีใหม่นี่ยังไม่เคย นั่งในตำแหน่งใหญ่ๆมาก่อนนะครับนะ อันนี้มันมีอย่างนี้นะ ผมเองเนี่ยไม่เคย เอาแค่ว่าได้เป็น ประธาน กองประกอบโรคศิลป์นี่นะฮะ มีอำนาจเซ็นไอ้พวกไอ้ใบประกอบวิชาชีพ แล้วก็ออกข้อสอบนี่นะ โอ้โหตอนนั้นคนวิ่งกันมาหาเยอะนะครับ แล้วมันไม่ใช่มาดีนะครับมาขอร้องให้ช่วยมั่งอย่าให้งงให้เธอต้อง โอ้ มันต้องระวังนะครับ มันไม่มีหลายเรื่องนะครับมันถ้าตรงนี้มีเพื่อนเยอะก็จะเสียเพื่อนครับถ้าเราเซ็นนะฮะ ถ้าไม่เซ็นนะครับ ไม่ให้เขานะ ผมจะเสียเพื่อนไปเยอะนะครับตอนนั้น มาฝากเพื่อนมาฝากลูกมาอะไรกันนะ ขอให้ผ่านหน่อยฮะ ผมไม่ใช่เป็นคน ไอ้ตรวจสอบนะมันต้องมีคนเสนอเข้ามา ผมมีหน้าที่เซ็นอย่างเดียวไม่ใช่ผมมีอำนาจเซ็นได้หมด แม้กระทั่งรัฐมนตรีนะบอกให้เซ็นให้หน่อยได้ไหม รัฐมนตรีคนไหนต้องบอกนะครับผมโอ้ เจอปัญหาหนักครับนะถึงบอกผมเลยไม่เอาไง การมีอำนาจถ้าเราไม่เอานะครับไม่ใช่เรื่องดี อันตรายครับอันตรายนะ ก็เลย ทำให้ผมเนี่ยเข็ดขยาด ตอนนี้วันนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ชื่อบรรดาให้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่ต้องระวังกับจะประสบโชคร้าย อย่างกระทันหัน ตรงนี้แหละครับนะ จากแกบอกว่าจะมีคนมาให้แก40 ล้านนี่นะ เรื่องไง ที่เก็บรัฐมนตรีดูแลอยู่เลย แกอยู่กระทรวงเลยนะ ดิจิตอลหรือเปล่า เห็นไหม โอ้โห ประโยชน์เยอะนะ ดิจิตอลเนี่ยตอนนี้แม่ ใครได้เป็นไม่ต้องห่วงครับนะเงินทั้งนั้น ผมเลยมาดูวันนี้มันคืออะไรนะมันถึงเกิดเนี่ยมีข่าวขึ้นมานี่นะ จะเป็นจุดอ่อนของรัฐมนตรี คณะ อนุทินหนึ่งหรือเปล่า เพราะมันก็มีผลกระทบนะ เพราะมีเวลาแค่4 เดือนนี่แค่วันที่1 ตุลาแค่เพิ่งจะเริ่มงานนะครับ มันก็มีข่าวเข้ามาแล้วเนี่ย เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะ ก็ ผมก็รู้ว่าอย่างนี้ยังอยู่ระหว่างคราดนะ คราดหมดเมื่อ30พอดี อิทธิพลคราดนะฮะ ตอนนี้เข้าตุลานี่แล้ว ก็ต้องดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับนะ เพราะดาวเสียเยอะนะดาวเสียเยอะ โดยเฉพาะ แล้วน่าจะเจาะแต่ละกระทรวงมาดูนะ ว่าดาวกระทรวงไหนเป็นยังไง แล้วรัฐมนตรีผมตอนนี้ไม่ค่อยอยากดูอะ เสียเวลาผมเปล่า คือทำไมคือดูแล้วไม่ได้อะไรครับนะ เห็นไหม เพราะไม่ได้ประโยชน์อะไรกับผมเลย เดี๋ยว นี่ดูเฉพาะเอาเป็นข่าวดีกว่านะเป็นข่าวดีกว่า ไอ้ที่ยังไม่เป็นข่าวก็อย่าไปดูเขาเลยนะปล่อยเขาไปตามธรรมชาติ เพียงแต่ว่าเอามาดูวันนี้ก็หมายถึงว่าเอามาเก็บเป็นข้อมูล เนี่ย รัฐมนตรีเนี่ยมานั่งกระทรวงเนี่ย ถูกโฉลกหรือเปล่านะ เพราะว่า ดาวมฤตยู กระทรวงเทคโนโลยีนี่มันดาวมฤตยูนะ ดาวมฤตยูนะดาวเทค ไอ้พวก เทคโนโลยีสมัยใหม่นะ แล้วแกมาอยู่ตรงนี้แกจะถูกโฉลกไหม แล้วชื่อแกก็ได้เลข8นะ ชื่อสกุลก็ได้เลข8คือต้องมีเวลานะถึงจะว่าเอาว่า ก็เก็บไว้นะเป็นการบ้านนะครับนะ คืออย่าเพิ่งไปว่าอะไรเขามากแต่ว่าวันนี้ที่เป็นข่าวไม่ดีว่า มันเป็นวันอุบาท วันนี้เป็นวันอุบาทนะครับวันพฤหัสเนี่ย ทำอะไรก็ไม่เหมาะไม่ให้ทำนะครับนะ รอ19ครับ19เนี่ย19ตุลาทีนะ พฤหัสจะย้ายเข้าราศีกรกฎนะครับเป็นมหาอุดแต่ผมมองตัวนี้นะไอ้มหาอุดตัวนี้นะ มันก็ให้คุณให้โทษเหมือนกันนะ ไม่ใช่ให้คุณอย่างเดียวครับ เพราะอะไรครับมันเป็นอุดที่ มันขัดแย้งกับราศีตนเองนะที่ราศีธนูนะ มันเป็นมรณะ มรณะมรณะหมายความว่า ถ้าทำอะไรลับๆดี ถ้าเปิดเผยไม่ดีนะไม่ดีนะ โอ้ต้องใช้ดาวให้เป็นนะ ก็ เวลาเราจะพูดอะไรอย่างนี้ไม่ต้องระวังนะ พูดอะไรที่มันเรื่อยเปื่อยตามปากพาไปนี่ไม่ได้นะ มันต้องดูนะต้องดู แล้วเราอายุมากด้วยครับมันหลงลืมนะ ผมยอมรับว่าผมหลงลืมครับนะ คือบางเรื่องเนี่ยพูดไปแล้วก็สะดุด นะ เอ๊ะเมื่อกี้พูดอะไรจะพูดอะไรต่อ <laughs> มันอย่างนี้ด้วยนะ ฉะนั้นพูดที่เราถนัดดีกว่า ที่เราถนัดเราชอบนะครับนะ ก็ว่ากันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็ต้องมานั่งจับเรื่องดาวดวงสุขภาพนะ เพราะว่า ทีมงานเขาก็จะเปิดแล้วจะเปิด โครงการนี่แหละโครงการสุขภาพนี่แหละ ว่าให้ดูดาวก็ดูดาวดูดวงว่า ดวงนี้มีจุดอ่อนตรงไหน แล้วจะต้องแก้ไขยังไง ป้องกันยังไงเนี่ย ให้ผมทำเป็นเพชรเนี่ย นะเข้ามาไว้นะครับนะ ก็โอเคนะ ก็ยังมีเวลาว่าง คือช่วงนี้ผมเป็นคนว่างงานนะ อาจจะเรียกว่าเป็นคนตกงานก็ได้เพราะไม่ต้องไปรับทำงานอะไรบ้าง เพียงแต่ว่าให้ทำงานสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ แล้วก็ให้มันเรียบร้อย เพราะตอนนี้ ทีมงานเขาก็ไปประสานงานกับ บุคคลภายนอกนะฮะ ที่เขามีประสบการณ์ ด้านการตลาดนะฮะ แล้วก็กำลังเจรจากันอยู่ว่าเนี่ย จะเอาศาสตร์อย่างเงี้ย ก็เลยตอนนี้ต้องเปิดตำราใหม่ครับนะต้องมานั่งเขียนนั่งอะไรใหม่ครับนะเพราะคนรุ่นใหม่นี่เขาไม่สนใจครับว่าอะไร อยากจะทำอะไรบอกมาก็เขียนมาเลยเขียนมาว่า มันมีอะไร มีข้อมูลมีอะไรมั่ง โอ้เหนื่อยนะคนรุ่นใหม่นี่เขาทำงานละเอียด ไอ้เราประเภท เยอะ ของเยอะของเยอะนะของเยอะนะ ก็อย่างที่บอกนะ วันนี้ปื้มไปไหน
ไปเอาของครับ
แกตอนนี้
เปิดโดนหวยแดก
ฮะ
อีเปิดโดนหวยรับประทาน
หวยแล้วมันทานแล้วทำไม
ซื้อ 789แต่ไม่ซื้อใต้ดิน
เหรอ แล้วเป็นยังไง
59มีอยู่10 ใบ
เหรอ แล้วเป็นยังไง
หงายท้องอะสิ
หายท้อง เธอนี่วันๆไม่ทำอะไรจะเล่นแต่หวยเลยเนี่ย ฮะ เธอมาปรึกษาฉันสิว่าหวยมันจะ มีเลขอะไร
27แม่77ก็จบแล้ว
เหรอ <laughs> วันนี้คุณกัญญาพร จาตุพิพรพิเศษนะ ขอส่ง สมาชิกมา งวดที่12 3,000 บาท ครั้งที่12อะนะ ก็โอเคนะครับทั้งหมดมันจะ50 ครั้งใช่ไหม พรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสครับนะ แต่มันได้อยู่แล้วนะเป็นบัตรหยกนะบัตรสมาชิก ไปใช้บริการศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพนะ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ คุณนงรักคงทำนะครับ ก็บริจาคมา 3,000 บาท เป็นค่าสมาชิกนะครับนะถาวร งวดที่3ครับนะของเดือนตุลาคม นะครับ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ คุณมีมี่พันธมน อัศวะสำเริงนะครับนะ ก็ โอนเงินมาเพื่อร่วมบุญสร้างสรร สร้างเสา16 ต้นนะครับ กับอาจารย์เก่งกาจ ครั้งนี้ก็ได้โอนมาผ่อน แผ่นหินหยกที่จองไว้นะฮะ สลักชื่อ4 คนครับนะติดเสา นะครับนะ งวดที่9นะครับนะ เป็นเงิน 1,000 บาทครับนะรวม9 ครั้ง 9,000 บาท มีชื่อหาริศอัศวะสำเริง พันธมนอัศวะสำเริง อาทิตย์ณัฐคณะเจษดา คุณสาสุภัสสร สาสิบุญโสรสนะครับนะ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับนะ คือช่วงนี้นะแม่ไม่จากภัยธรรมชาติก็ยังรออยู่ว่าน้ำจะมาเนี่ยมาถึง แถวเมืองนนท์เมื่อไหร่นะเจ้าพระยา
คุณรุจิการ สวัสดีมีความสุขวันพฤหัสบดีค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบุญรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยค่ะ
ครับผม
คุณสมสกุล บัวลอยเล่นหนูแล้ว
บัวลอยอ่ะแหมบัวลอยอร่อยนะ <laughs> ใส่ไข่หน่อยบัวลอยอ่ะเที่ยวนี้บัวลอยเล่นหนักครับมาโอ้โห ฟิลิปปินส์ก็โดนหนักโดนกันเยอะนะ มันก็ชื่อแปลกทำไมชื่อไต้ฝุ่นบัวลอย ผมไปดูไอ้เนี่ยเขามีรายชื่อไว้นะ เขามีรายชื่อแต่ละประเทศเลยเขาเรียงไว้เลย นะเสร็จแล้วก็ มันอันไหนโดนปั๊บ เราก็เอามาชื่อมาใช้ พอผ่านปั๊บ มันถึงว่าประเทศไหนทุกประเทศนะครับนะ มันไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันเป็นชื่อที่เขาตั้งไว้แล้วนะครับตั้งไว้เลยนะ เป็นร้อยชื่อนะ แล้วก็อันไหนมาก็ เดือนไหนวันไหน ก็เอามาใช้ว่าไต้ฝุ่นตรงนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะ
คุณวาสนาสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะอาจารย์
ขอบคุณครับ
ตุลาอาถรรพ์จริงหรือเปล่าคะ
นี่แหละผมกำลังเนี่ย คือบางทีมันต้องไปค้นคว้าของเก่านะ แล้ว มันตอนนี้มันมึนเลยนะ ไหนจะเรื่องชายแดนนะครับไหนจะเรื่อง โอ้ สารพัดแล้วครับนะ ว่าตอนนี้ มันจะลงเอยยังไงนะครับนะ ไม่กล้าตัดสินใจนะ ไม่กล้าพยากรณ์ล่วงหน้านะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ เพราะมันเปลี่ยนแปลงเร็วอะเปลี่ยนแปลงเร็วครับ
คุณวิไลวรรณบอกเดือนนี้มีโอกาสจะเกิดแผ่นดินไหวที่กรุงเทพไหมคะ
มีไม่ใช่เพราะดาวพฤหัสยกอ่ะพฤหัสมันดาวประจำกทม แล้วดาวประจำประเทศด้วยนะ ผมจะบอกว่ามีบอกเคยพูดหลายครั้งนะ มีครับมี
คุณภูภูสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
หมดแล้ว
คือถ้าดาวใหญ่ย้ายนะแต่ละประเทศก็ ถ้ายิ่งโดยเฉพาะดาวประจำประเทศดาวพฤหัสนะ มันจะไหวแต่มามันจะไหวจากไหนเท่านั้นเองนะครับนะ ตึกจะถล่มหรือเปล่านี่แล้วก็เดี๋ยวไม่เคยกล้าทำนายนะ เพราะว่าจะกลัว การทำนายตัวเองครับนะ ถ้ามันเกิดแม่นนี่แล้วก็ไม่ไหวนะ ไม่อยากให้แม่นนะครับเดี๋ยวนี้ไม่อยากให้แม่นละ นะ มันทำให้คนหวาดผวา ผมเองก็ไม่ใช่แม่นมากมายก็มันฟลุกนะ <laughs>
คุณภูภูบอกพิจิกปีหน้าดีหรือเปล่าคะ
โอ้ปีหน้าก็ยังปีนี้ครับปีนี้ ปีหน้าก็ไม่ดีครับนะปีหน้าก็ไม่ดีครับนะ เพราะดูปฏิทินปีหน้าแล้วนะครับ พฤหัสก็ยัง ยังอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีครึ่งปีนะ เอาเหมือนปีนี้แล้วกันปีหน้าเหมือนปีนี้นะครับนะ มันจะ ไปดีช่วงปลายปีครับ
คุณจันยพรบอก สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
มาแล้วค่ะ บัวลอยมาถึงนครสวรรค์ค่ะ
บัวลอยมาแล้วเหรอ โอ้โห บัวลอยมาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็ลอยกระทงปีนี้ ไม่ใช่ลอยที่หน้าบ้านนะ เพราะว่า เขาเรียกอะไร น้ำเหนือน้ำเหนือน้ำเหนือ ปิงวังยมน่านก็มารวมกันที่นครสวรรค์แล้วนะครับนะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะโอ้ คือจริงๆนะ ช่วงดาวมันแปรปรวนนี่มันทำให้ผมมันอะไร มันก็ขี้เกียจอะ ทำให้เรามีอะไรเบื่อเบื่ออยากๆนะ เรื่องที่แปลกนะ ถ้าดาวมันนิ่งเดินปั๊บเนี่ย แล้วตอนนี้ไม่ใช่ว่าดาวดีนะ ดาวเสาร์ก็พัก มฤตยูก็พักนะครับนะ โยกกันนะครับนะ แล้วก็ เนปจูนก็พักพลูโตก็พัก มันพักปั๊บมันก็ไปเดินทางเดียวกับราหูกับเกตสิครับนะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าดาว6ดวงนี่นะ มันมีดาว เรียกว่าเดินสวนกันนะ เดินสวนกันนะครับนะ6 ต่อ 6นะครับนะ แล้วก็เป็นดาวใหญ่ด้วยนี่เขาบอกว่าเนี่ย มันเลยจะเกิดอะไรต่างๆได้เยอะ คือผมตัวนี้กลายเป็นคนขี้เกียจนะ ถ้าสมัยก่อนที่ถ้าดาวเดินเสียกี่ปั๊บเราจะไปอยู่ ดูสมัยย้อนหลังไปถ้า12 ปีก็ดาวพฤหัส30 ปีก็ดาวเสาร์ ไปดูว่าช่วงนั้นอยู่ในราศีไหน แล้วเขาเดินพักเดินถอยเดินเสิร์ชยังไง แล้วพยากรณ์ เดี๋ยวนี้เรามานั่งคิดไว้แล้วพยากรณ์เราได้อะไร เอากันว่าถ้าเขาไม่ถามมาอย่าไปตอบดีกว่า โหรสมัยโบราณเนี่ย ถ้าไม่ถามก็ไม่ตอบนะ บางคนมาถามเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไง รัฐบาลเป็นยังไง ผู้นำประเทศเป็นยังไงเงี้ย เขาไม่ตอบนะ เพราะมันเป็นอันตรายและเป็นภัยต่อประเทศด้วยนะมันหลายอย่าง บางคนอยากดังครับอะไรก็ได้ครับโอ้ยพูดไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ถูกเองแหละ แล้วมันถ้ามันถูกแล้วมันดังใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเพราะว่าโซเชียลมันโอ้โหไวมาก พูดอะไรอย่างนี้ต้องระวังนะ จะพูดบอก เราไม่เอาดังอ่ะไม่เอาวิวเขาเอาพอดีพอดี เอาไว้คุยกันไม่เหงาครับนะสำหรับ FC ทั้งหลาย ว่าไง ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรแล้วก็จะไปแล้วไม่ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างนะ คือช่วงนี้ยังไม่ขยับนะฮะ สร้างพุทธเกษตรธรรมสถาน พรใดประเสริฐจงบังเกิดแก่ FC ทั้งหลาย ขอบารมีพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84ปาง พระพรหม3ปางนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และคนในครอบครัวนะครับนะ มีอายุมั่นขวัญยืนครับนะปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพดีมีความสุขนะครับ คิดทำอะไรก็สำเร็จสมหวังครับ รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับ โชคดีตลอดปีตลอดไป ครับ ก็ขอทุกท่าน แคล้วคลาดมีความสุขเงินทองไหลมาเทมา สาธุสาธุสาธุ